พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันวันนี้ก็มาดูหญ้ามันค่ะ FC ค่ะ เสียหญ้ามันจากน้อยค่ะ เพราะค่าได้จากเล็กจากน้อยค่ะ อู้งามค่ะ ตามมาเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม งามแล้วค่ะพี่น้อง คุมพันคิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว ปรากฏว่ามันงามค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ มีหญ้าอะไรเนี่ย FC ค่ะ มีหญ้านี้ด้วยค่ะ งามแล้วค่ะพี่น้องเพีย โอ้ อย่างนี้ค่อยน่าชื่นใจหน่อยนี่ค่ะ เนี่ย ค่อยน่าชื่นใจหน่อย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ โตแล้วค่ะไม่ได้มาเบิ้งโดนโดนได้พี่น้อง เพราะว่ายากการยากงาน เพิ่งได้มาวันนี้แหละค่ะ แวบมาเพราะว่าพ่ออยากมานาก็เลยพาพ่อมาค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ อันนี้ก็ ไล่มันคูมพันนะคะ ตรงนี้ค่ะนู้นกุลีถ่ายไปให้ FC ดู นู้นไปถึงเถียงนาแล้วนะคะ ไล่มันทางโน้นก็ไปสุดถนน แล้วก็เป็นไร่อ้อย ตรงนี้ก็จะเป็นอ้อยคูมพันนะคะ กับคุริศ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ค่ะ ได้ญาติสักหน่อยนึงก็ยังดี โอ้ ดูค่ะ พี่น้องเบิ้งกว่า ต้นใหญ่เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สุดๆเลยค่ะ สวยค่ะ สวยงามเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่มากดติดตามกดไลค์กดแชร์
<laughs> มาดูพี่น้องครับมาดู
เบิ้งค่ะพี่น้อง เอายื่นไปไกลๆค่ะนี่ค่ะ
สองเท่าตายาย
ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ เบิ้งค่ะ เบิ้งประจืดเลย หน้าก็ดำหน้าก็แหล่ก็ดำ
สองเท่าตายาย
แต่หน้าแหล่หน้าดำก็
มาดูสวนมันครับมาดูสวนมันกับสวนอ้อย
ภาคภูมิใจเนาะคุณฤทธิ์เนาะ
ครับ
ภาคภูมิใจไหมเธอ
ครับผม
ภาคภูมิใจค่ะ วันนี้เรามาไล่มาสวน ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ คุมพันกับคุณฤทธิ์สู้ไหมคุณฤทธิ์สู้ไหม
สู้ครับ
เราสู้ เต็มร้อยเลยค่ะ เต็มร้อยเลย สุดๆเลยค่ะ สัก3 นาทีก็พอให้ FC ดูค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ กี่นาทีแล้ว
3:30แล้ว
เหรอ พบกันคลิปหน้านะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวจะพาพ่อไปสานตะกร้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ